อาจารย์เหนื่อยไหมฮะ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
ลูกศิษย์เหนื่อยกว่า
ทุกวันนี้อาจารย์สอนทุกวันเลยไหมครับ หรือว่าอาทิตย์ละกี่วัน
เช้าเป็นจันทร์พุธศุกร์
ครับ
แต่ตอนผมมีทุกวันทุกวัน Morning class
อย่า
เช้าว่าประมาณสิบ สิบ สิบถึงสิบกว่าคน
สิบถึงสิบกว่าคน
ครับแต่ตอนเย็น
ฮะ
ยี่สิบสามสิบ
โอ้โห
แต่ทั่วไปก็มีเยอะ
แสดงว่าวันวันหนึ่งเนี่ยอาจารย์มีลูกศิษย์ประมาณ สี่สิบห้าสิบ คนเลยใช่ไหมครับ
ก็ถ้าถ้าเช้าเช้าเดียวนะ
ทีนี้ถามถึงการฝึกไอคิโดทุกวันนี้บ้าง ว่านักเรียนที่จะสามารถมาเรียนกับอาจารย์ได้เนี่ยต้องต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างครับ เด็กเรียนได้ไหมครับ
ได้
คนสูงอายุเรียนได้ไหมฮะ
ผมไปทำประเทศบ่อยๆนะส่วนใหญ่ก็เดือนละครั้ง
ครับ ครับ
ยุโรปหรือออสเตรเลียเวียดนามเมียนมา
ครับ
เวลาไปเวียดนามที่เวียดนามบอตาไม่ได้ยินก็เล่นเล่นไอคิโดอยู่
คนพิการที่พิการทางสายตา พิการทางหูไม่ได้ยิน ก็สามารถที่จะเรียนไอคิโดได้
เล่นได้ก็บางครั้งที่ยุโรปก็ขาไม่ดีก็นั่งนั่งรถ
ครับ
คนนี้ก็ฝึกไอคิโดด้วยมีอยู่
อืม คือทุกคนสามารถที่จะฝึกไอคิโดได้หมด
ได้
แล้วอย่างอย่างผมนี่ฝึกได้ไหมครับ
ได้สบายมาก
โอ้สบายมากเลยใช่ไหมฮะอ่ะแต่ว่าวันนี้ผมมาเยี่ยมอาจารย์ที่สตูดิโอนะครับ อยากจะขอวิชาสักนิดนึง เอาแบบว่า basic basic
ครับผมอยู่นี่
แต่แต่วันนี้ผมไม่ได้ใส่ชุดไอคิโดไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ครับผม ผมทำไงดีครับอาจารย์
อ๋อยืน
ต้องฝึกท่านั่งหรือยืนอะไรก่อนไหมครับ
อ่า
อันนี้จับ
อ่าแล้วก็กดลง
กดตรง
ไม่นี่ไม่เจ็บนี่อยู่
โอ๊ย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 โอ้โหไม่ไหวนะฮะเนี่ย โอเค กดลงอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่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 โอเคดี
โอเค คือใช้มือกด อันนี้คือวิชาแรกๆง่ายๆเลย
วิชา
เพราะว่าเวลาใครอยากจะจู่โจมเราเขาก็อย่างนี้ก่อนเลยใช่ไหมฮะ
ง่ายง่าย
เราก็จัดการ เราก็ถูกจัดการไป <laughs> โอเค โอเค นี่ก็ท่าแบบง่ายๆเลยของไอคิโด
ง่ายง่ายอีก
ครับ มีอันไหนอีกครับ
หายใจ
เอานะฮะโอเคครับจับแล้วครับ
ใช่ไหมโอ้ย
โอ้โหเฮ้ยมือ โอ้นี่เราหักข้อมือเขาเลยอย่างนี้เลยฮะ
บางคนก็กำมือใช่ไหม
ฮะ
อันนี้เป็นยา ก็ให้เข้าเชิญมา
อือหือ อือหือ เดี๋ยวเราดูการสาธิตเลยดีกว่าครับ
ก็สมมติว่าถ้าเข้ามาจับใช่ไหม
ครับผม
นี่ว่าอ่าเข้ามาจาก ข้างล่าง
ครับ
มาจับมือใช่ไหม
อ่ะนี่โจรมาจับ
ผมจะบีบ
ฮะ
นี่ นี่ใช่ไหมถ้าเป็นแบบนี้อยู่ หนึ่ง ก็ แล้วก็
อืม
หลังหันหลังหันหลัง โอเคถ้าอย่างนี้นะ
ครับ
ถ้ามือนี้ ขานี้ไป
ก้าวเท้าซ้ายออกไปโอเคโดนจับไว้อยู่นะฮะ
จับแล้วแล้วก็หมุนกลับ
อย่างนี้
ใช่ใช่ดีดีดีแล้วก็
แล้วยังไงต่อนะฮะ
นี่ โอเค
อ๋อโอเคคือเราใช้มือข้างนี้เหมือนกับเป็นตัวง้างให้เราสามารถที่จะกดลงไปได้จะได้มีแรงเยอะๆใช่ไหมฮะ
ใช่ อืม
อ่ะขอลองอีกทีนึงครับขอลองอีกทีนึงนะฮะตอนนี้ทำเป็นแล้วนะครับ มาผมตอนนี้กำลังเดินช้อปปิ้งอยู่นะครับ
ถ้าคนที่จับต้องขาไปไหม
นะฮะ
ปึ้ง แล้วก็นี่
ถึงฮึบมาฟึบ
ใช่ ลงโอเคดีมาก
ปึ๊บ โอเคเนี่ยฮะหลักง่ายๆของไอคิโดขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากเลย เดี๋ยวขอถามอาจารย์หน่อยละกันว่าในการฝึกไอคิโดเนี่ยนะครับส่วนไหนของร่างกายที่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่สุด
ถ้าในชีวิต
ครับ
นะฮะคิดขาต้องแข็งแรง
อืม
อันนี้เป็นแข็งแรงก็ดี
ครับ
แต่ว่า เวลาอายุน้อยๆร่างกายก็ดีแต่
ครับ
ขาแข็งแรง
อืม
อายุมากแล้ว ขา ขาไม่แข็งแรงเดินก็ไม่ได้
อืม
ไม่ไปไหนก็ไม่ได้ใช่ไหม
ครับ ฉะนั้นขาสำคัญที่สุด
ต้องขาขาสำคัญ
มันเหมือนเป็นรากฐานของเราด้วยใช่ไหมครับยิ่ง
ครับ
เราเราต้องยืนอยู่ให้ได้ไม่งั้นใครผลักเราเราก็ล้มแล้วถ้าขาเราไม่แข็งแรง
ใช่ ใช่ใช่ถูกต้อง
อาจารย์บอกว่ามันมีท่าของไอคิโดที่เป็นการฝึกเดินด้วยเข่าเป็นยังไงนะครับ
อืมใช่ ของเราถ้าเป็นผู้ใหญ่อยู่ใช่ไหม
ครับ
นะก็เลย แต่ว่าถ้าคนนี้เป็น enemy
ครับ
ก็เขาจะมาสมมติมาฟันมาก็ผมก็รับ
ครับ ซึ่งนี่ก็คือท่าของไอคิโดเหมือนกันไหมครับ
ใช่ ก็ คนเราว่าฝึก นี่ใช่ไหม
ครับ
เวลายืนตุ๊บ เนี่ย โอเค
อ๋อแล้วคือเวลาเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะฝึกขาของเราด้วย
แต่นี่ก็เดี๋ยวแข็งแรง
ครับผม
บางครั้ง เวลาฝึกสวาริวาซา สมมติว่า ฟังมา อันนี้ว่าสวารี
ยังมีชีวิตอยู่ไหมครับ <laughs> นึกว่านึกว่าเสียชีวิตไปแล้ว
นี่ คือว่าสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีนั่งเดี๋ยวนี้เก้าอี้ใช่ไหมนั่งที่เก้าอี้สมัยก่อนว่านั่งแบบนี้
ครับผม นั่งพื้นตลอดฮะ
นั่งพื้นตลอด ก็เวลามาข้างๆชี้ชี้ชี้ สมมติว่าเขาต่อยมา
โอ้โห ครับ
รับ
เออที่ผมสังเกตดูเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการปัดค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมครับคือคือยัง
อืมก็
เขาต่อยไปอย่างเงี้ยอาจารย์ก็คือปัดหนีแล้วก็
นี่ก็เหมือนกัน
จัดการเลย ดาบก็ปัดได้ใช่ไหมครับ
ตาย
ตาย ครับอือหือ เฮ้ยเท่มากอ่ะ คือถ้าเกิดเรารับดาบอย่างนี้ยังไงก็ไม่ได้เราต้องปัดแล้วเสร็จเราก็จัดการ
ไม่ใช่ปัดอย่างเดียวนะ ตัด รับไม่ต้อง ไป อันตราย
ครับ
ใช่ไหม
ฮะ
นี่
อือหือ ครับ
ถ้ารับ อันตราย
ฮะ
นี่เป็นตรงๆ
อืม
อันนี้คิด
คือเราเหมือนใช้แรงของเขาเนี่ยแต่ว่าปัดแรงของเขาไปที่อื่น
อ่า
เข้าใจแล้วเพราะว่าตอนแรกๆอาจารย์ก็บอกว่าคนตัวเล็กเนี่ยสามารถสู้กับคนตัวใหญ่ได้เพราะว่าเราไม่ได้เอาแรงไปปะทะเขาไงฮะแต่ว่าเราเราเหมือนกับว่าปัดแรงของเขาออกฉะนั้นคนตัวเล็กเนี่ยก็สามารถสู้กับคนตัวใหญ่ได้
ก็ สมมติว่าเขา ต่อยมาใช่ไหม
ฮะ
เดี๋ยวเขาแข็งแรงแล้วก็เดี๋ยวรับไม่ได้
ฮะ
แต่นี้
อืมคือเรา
บางครั้งรับแล้วผมไม่อยู่ ตัวก็หมุน
อืม ครับ คือมันก็จะมีวิธีหลายๆอย่างเลย
ใช่
อาจารย์แบบนี้มันอันตรายไหมครับบางที
อันตราย
ตอนที่ฝึกเนี่ยมันเกิดบาดจงบาดเจ็บอะไรได้ไหมฮะ
ถ้าไม่รู้ ถ้าใช่ก็เวลาของเราฟังก็ ฟังฟังมาก็นี่ฟัง แต่นี่มาบางคนกลัวนี่
ฮะ
โดนใช่ไหมก็
อื
ก็เวลา ฟัง
อือหือ โอเค คือท่าของเขามีหลายแบบมาก
มีหลายแบบ
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นการเหมือนกับว่าไม่ปะทะโดยตรง คือถ้าเกิดว่าปะทะโดยตรงไปเลยเนี่ยมันอันตราย มันเสี่ยงเรา
ขี้
มีมาอีกท่านหนึ่งแล้วนะฮะ
เอ็นโนซัง
มีนักเรียนของอาจารย์มาอีกท่านหนึ่งแล้วนะครับ โอ้โห ท่านนี้ฮะคุณผู้ชมฮะ ตัวใหญ่มากนะครับ สามารถยกอาจารย์ได้เลยนะครับ
はい。
นี่ตัวใหญ่นี่นี่เอาจริงๆนะอาจารย์ ถ้าผมมองในฐานะคนภายนอกนะครับ มองภาพเนี่ย ยังไงคนนี้ก็ต้องชนะ จัดการแน่ๆเลยอย่างเงี้ยในในสายตาของผมนะฮะ
ใช่ แน่นอน
มองในฐานะคนธรรมดา
はい、来てください。
นะ เฮ้ย กำลังภายในอะครับ อันนี้แสดงหรือเปล่าพี่ Were you acting? No, right? โอเค เดี๋ยว ผมเดี๋ยวผมลองนะฮะ
Try, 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 try. Up, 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 up. Mm. Never mind. Try to up. Mm.
อาจารย์ผมไม่ได้แข็งแรงเท่าพี่คนนั้นนะ
ใช่ โอเคแต่ผมอยู่เฉยๆใช่
ลองใหม่ จะหน้ามืดละฮะ
Relax, relax, relax. ถ้าบางคน ผมใจกำลัง ผมใจกำลัง
อืม ครับ
Relax. นี่ ขึ้นได้
คือเวลาเราผ่อนคลายแล้ว
Relax, relax.
เราใช้จิตของเราให้ถูกเนี่ยเราแข็งแรงกว่าเราใช้กำลังใช่ไหมครับ
อืม ใช่ใช่
โอ้
คนที่ตายหนักใช่ไหม
ฮะ
แต่น้ำหนักเหมือนกัน
อืม
แต่ center ของกำลังอยู่ที่นี่เป็นต่ำ
มันเข้าใจยากมากเลยนะฮะ เพราะว่าอย่างอย่างอย่างสำหรับผมเนี่ย ผมก็คิดว่าอาจารย์ก็ไม่ได้ ไม่ได้เปลี่ยนน้ำหนักตัวเอง ยังไงคนเราก็มีมวลสาร
ถูกต้อง
ซึ่งมันก็เป็นจำกัดอยู่ตรงนั้นว่าเท่านี้กิโล เท่านี้กิโล แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการถ่ายน้ำหนักในร่างกายของเราให้มันหนักกว่าเดิมอย่างเงี้ยเหรอครับ หรือว่าใช้จิต
จิต บางครั้งเป็นถ้าเป็นเขาจะใช้น้ำหนัก ของผมยก ผมจะหมุนเอง
ฮะ ฮะ
ถ้าคนนี้มาทางนี้หนักใช่ไหม
ฮะ
ผมจะย้ายมานิดนิดย้ายมานิดนิด
ฮะ
เป็น center ข้างในหมุน
ครับ
อันนี้เป็น ยา
ครับ
ครึ่งใช่ไหมแต่ว่าใช้กำลังนี้ไว้
อืม
อันนี้เป็นไอไอคิโดเว
ครับ
แต่ว่าอันนี้ ยาคู่
อืม
ก็เวลา อ่า ต่อยมา
โหฮะ เฮ้ย อย่างนี้ดีกว่าผมลองให้พี่คนนี้ลองต่อยอาจารย์ได้ไหมครับแล้วอาจารย์ดูว่า
อืม
ได้ไหมฮะลองนิดนึงนะ
<laughs>
นิดนึงนะว่าพี่ตัวใหญ่มาก
อืม
ว่านี่นะฮะท่านนี้นะครับตัวใหญ่มากหนักหนึ่งร้อยสิบห้ากิโลนะฮะเจอกับอาจารย์นะครับ โอ้โห นี่ฮะก็คือคนตัวเล็กสามารถสู้กับคนตัวใหญ่ได้ในไอคิโดใช่ไหมครับ
ก็ใช้กำลังของเขานี่หมายความว่าเวลา เขาต่อยมาใช่ไหมต่อย
ครับ
ถ้าผมใจอย่างนี้ เขาไม่ได้เสียหลัก
ครับ
ก็ผมจะขา นี่หมายความว่าเขาจะเสียหลัก
อืม ครับ
แต่นี่ไม่เสียหลัก
อืม
ถ้าให้เขาเสียหลักก็ ก็เพราะฉะนั้นเวลาเข้ามา
อืมเพราะว่าถ้าจริงๆแล้วเนี่ยเขามาสู้แล้วอาจารย์ไม่ทำให้เขาเสียหลักอาจารย์ยืนหลักของอาจารย์สู้เขาอย่างเงี้ยไม่มีทางที่จะสู้เขาได้เลย
อันนี้ อันนี้อยู่ที่หลักฐานอ่า อ่า situation เขาเสียหลัก
ฮะ
แต่นี่ ไม่เสีย เสียหลัก
คือต้องทำให้คู่ต่อสู้เสียหลักด้วย
ใช่
ฮะ
สมมติว่าที่เมื่อกี้นี้เขาทำนี่เกี่ยว
อืม
ใช่ไหมโอ้ยเจ็บใช่ไหมลงก็ผมจะทำ
อืม
เป็นกับกัน ถ้าข้อมือแข็งแรงกว่าเขาผมทำได้ นะเขา นี่ไม่มีประโยชน์ต้องยอมรับ ว่า
อุ้ย
นี่ว่ากับ
อืมแสดงว่าเทคนิคนี่มันก็สำคัญมาก
เทคนิค ใช่
คือแน่นอนเทคนิคสำคัญแต่จิตใจก็ต้องสำคัญด้วย
อืม อยากต้องการอะไร
ขอเงินครับ
คงต้องให้
เสร็จแล้วก็จะฟันคอตัวเองเลย
นะ
อ๋อโอเค
อันนี้ไม่ได้ไม่ให้ไม่ให้ไม่ได้
ก็จะโดนฟันเอาซะเลยคราวนี้เราให้เขาไปก่อน
ต้องให้ก็ให้เลย อันนี้ไม่ได้นะ
ฮะอ๋อโอเค
อันนี้ไม่ได้ ต้องให้ก่อนก็สบายใจสบายใจใช่ไหม
ให้ก่อนแล้วเราก็แบบ สบายใจแล้วก็ถูกจัดการเลยพร้อมกันก็ไม่ได้คือ
ใช่ พร้อมกันนี่พื้นก็เหมือนกัน
ครับผมอืม
อันนี้ว่า ถ้ามีคน จับแน่นๆใช่ไหม
ฮะ
ยังไงก็ไม่ได้ ทำยังไงต้องชี้ ครับ